สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป .สี่ ทับสามเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์กับครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเราก็จะมาเรียนต่อนะคะในเรื่องของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ ซึ่งเมื่อวานเราได้เรียนเกี่ยวกับสัตว์มีกระดูกสันหลังไปกี่ประเภทแล้วคะลูกไปกี่ประเภทแล้วคะเมื่อวานกี่ประเภทคะลูก
สองประเภทแล้ว
สอง
สองประเภท
ค่ะ
ประเภทค่ะ
ดังนั้นเราจะเหลืออีกกี่ประเภทคะเหลืออีกกี่ประเภทคะลูกเหลือกี่ประเภทคะ
เหลืออีกสามประเภทค่ะ
อ่านะคะเราจะเหลืออีกสามประเภทด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนอื่นเราจะทบทวนกันก่อนเนาะว่าอ่าสัตว์นะคะนักเรียนเนาะมีกระดูกสันหลังทั้งสองประเภทที่เราเรียนไปแล้วนะคะมีอะไรบ้างนะคะประเภทที่หนึ่งนะคะนักเรียนจำได้ไหมคือปลาปลานะคะเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะลักษณะสำคัญนะคะเวลาที่คุณครูสอน อ่าสัตว์แต่ละประเภทไปนะคะนักเรียนไม่ว่าจะเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยคุณครูจะพยายามเอาลักษณะนะคะเด่นๆนะคะของน้องเนี่ยให้นักเรียนเพื่อให้นักเรียนจดจำได้ง่ายนะคะนักเรียนเนาะอ่ะโอเคอย่างประเภทแรกนะคะปลาปลาเป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะจะหายใจทางเหงือกตลอดชีวิตนะคะนักเรียนจะรับเสียงจากการสั่นสะเทือนปลาแบ่งเป็นกี่ประเภทคะลูกปลามีกี่ประเภทเอ่ย ปลามีกี่ประเภทลูกจำได้ไหมเมื่อวาน
มีสองประเภทค่ะ
อ๋ออันนั้นจาก
อ่ามีสองประเภทคือปลาอะไรคะลูกปลากระดูก
ปลา
ปลา ปลากระดูก
กระดูก
ปลา
แข็งกับปลากระดูกอ่อน
แข็ง และปลากระดูกอ่อนนะคะให้นักเรียนจำปลากระดูกอ่อนไว้นะคะนักเรียนเนาะว่าปลากระดูกอ่อนเนี่ยคือฉลามกับกระเบนเลยตัวใหญ่นะคะนักเรียนแต่ โครงร่างภายในกระดูกของเขาเป็นกระดูกอ่อนนะคะนักเรียนเนาะทำให้เขาเนี่ยนะคะมีรูปร่างที่พลิ้วเห็นไหมคะนักเรียนกระเบนเนี่ยโดยเฉพาะกระเบนเห็นได้ชัดเจนว่ามีความพลิ้วนะคะนักเรียนลอยตัวอยู่ในน้ำทะเลนะคะนักเรียนเนาะซึ่งนะคะลักษณะสำคัญของปลากระดูกอ่อนก็คือจะมีปากอยู่ทางด้านท้องและมีเส้นข้างลำตัวอยู่ห้าเส้นนะคะนอกจากปลากระดูกแข็งและปลากระดูกอ่อนแล้วนักเรียนจะต้องจำตัวม้าน้ำนะคะลูกม้าน้ำก็เป็นหนึ่งใน สัตว์ประเภทปลาเหมือนกันนะคะประเภทที่สองนะคะเมื่อวานนะคะก็คือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอันนี้ก็เป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะจำไว้เลยว่าเป็นพวกของกบเขียดอึ่งอ่างเท่านั้นนะคะนักเรียนเนาะช่วงชีวิตแรกเนี่ยจะอยู่ในน้ำหายใจทางเหงือกแต่พอเขามีวิวัฒนาการโตขึ้นมานะคะจะใช้ชีวิตบนบกมากขึ้นเนาะนักเรียนจะเปลี่ยนอวัยวะหายใจจากที่ใช้เหงือกในการหายใจเขาก็จะใช้ปอดในการหายใจแทนนะคะส่วนผิวหนังจะเปียกชื้นนะคะและก็วางไข่ในน้ำนะคะนักเรียนและไข่ของเขาจะเป็นไข่ที่มีวุ้นใสหุ้มนะคะให้คิดถึงเม็ดแมงลักไว้อันนี้คือไข่ของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะนักเรียนเห็นเห็นเจ้ากบไหมคะอยู่ข้างในในทุ่งนานะคะนักเรียนค่อนข้างที่จะกลมกลืนเนาะอ่ะโอเคต่อไปค่ะประเภทที่สาม ประเภทที่สามวันนี้นะคะ คือสัตว์เลื้อยคลานนะคะ สัตว์เลื้อยคลานก็ยังคงเป็นสัตว์เลือดเย็นอยู่นะคะนักเรียนเนาะเป็นสัตว์เลือดเย็น ก็คืออุณหภูมิในร่างกายของเขาเนี่ยจะไม่เปลี่ยนไปตามสภาพแวดอาจจะเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมที่เขาอาศัยอยู่ อย่างเช่นถ้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เย็นจัดอย่างเงี้ยนะคะเขาก็สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะหลายๆชั้นเหมือนเรานะคะ เพราะว่าเลือดในตัวของเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมที่เขาอาศัยอยู่ได้นะคะ ลักษณะสำคัญของสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ก็คือผิวหนังมีเกล็ดแข็งนะคะ ผิวหนังมีเกล็ดแข็งอย่างเช่น งู งูมีเกล็ดไหมคะลูก งูมีเกล็ดไหมคะ มีเกล็ดเนาะนักเรียนอ่าจระเข้มีเกล็ดไหมคะ
มีค่ะ
มีเกล็ดแข็งไหมลูก
มีค่ะ
อ่ามีนะคะ เต่า เต่าถึงแม้จะไม่ใช่เกล็ดนะคะ นักเรียนแต่ส่วนของกระดองหุ้มนั้นนะคะ นักเรียนเนาะก็มีความแข็งเหมือนกัน ดังนั้นนะคะ นักเรียนค่ะเราจะแยกได้แล้วนะว่าเต่าจระเข้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือสัตว์เลื้อยคลานลูก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือสัตว์เลื้อยคลาน
สัตว์เลื้อยคลานค่ะ
โอเคนะคะเก่งมากนะคะเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะ
สัตว์เลื้อยคลานค่ะ สัตว์เลื้อยคลาน
นักเรียนถ้านักเรียนคิดไม่ออก ให้หนูคิดถึงไข่ของมันไว้นะคะให้หนูคิดถึงไข่ของมันไว้ หนูคิดถึงไข่ของจระเข้เห็นไหมคะครูมีรูปไข่จระเข้มาให้ดูนะคะ ข้างล่างนะคะนักเรียนเห็นไหมไข่จระเข้จะวางไข่บนบกนะลูกนะสัตว์เลื้อยคลานจะแตกต่างกับสัตว์ครึ่งบกเมื่อครึ่งน้ำเมื่อกี้สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเมื่อกี้จะวางไข่ในน้ำแต่สัตว์เลื้อยคลานเขาจะวางไข่บนบกและไข่ของสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยจะมีเปลือกแข็งหุ้มคล้ายๆกับไข่ไก่นะคะนักเรียนคล้ายๆกับไข่ไก่แต่ถ้าเป็นไข่ไข่ของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอะค่ะถ้าไข่ของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยนะคะจะไม่มีเปลือกแข็งหุ้มไข่เป็นวุ้นใสโอเคนะนะคะส่วนไข่ของสัตว์เลื้อยคลานจะมีเปลือกแข็งหุ้มไข่กบก็มีเปลือกแข็งหุ้มนะคะนักเรียนเนาะไข่งูก็มีเปลือกแข็งหุ้มนะคะนักเรียนแล้วสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเขาจะหายใจด้วยปอดนะคะนักเรียนเขาจะหายใจด้วยปอดเนาะโอเคไปต่อค่ะไปต่อประเภทที่สี่นะคะคือสัตว์ปีกอ่าอันนี้น่ารักเห็นไหมคะนักเรียนสัตว์ปีกค่ะลูกเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะเห็นไหมคะว่าสัตว์ปีกเป็นสัตว์เลือดอุ่นจะแตกต่างจากเมื่อกี้แล้วนะเมื่อกี้เป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะแต่ตอนนี้สัตว์ปีกเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะคะลูกเนาะสัตว์เลือดอุ่นก็คือว่าอ่าร่างกายของเขาอุณหภูมิในร่างกายนะคะจะไม่เปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่อุขาแล้วนกอะค่ะมันอยู่บนต้นไม้เวลาหน้าหนาวมันไม่หนาวนะคะหนูห่มผ้าสามชั้นหนูยังหนาวเลยนะคะไม่หนาวค่ะเพราะลำตัวของเขาจะมีขนเป็นแผงนะคะมีขนค่อนข้างเยอะปกคลุมร่างกายทำให้ร่างกายของเขาอบอุ่นนะคะนักเรียนเนาะทำให้ร่างกายของเขาอบอุ่นแต่นะคะนักเรียนสังเกต ถ้าลูกนกที่เกิดใหม่ขนมันยังไม่เป็นแผงใช่ไหมคะนักเรียนเนาะขนมันยังไม่เยอะนะคะนักเรียนแต่ถ้าเราปล่อยให้ลูกนกเนี่ยนะคะนักเรียนเปียกฝนโดนฝนมันก็อาจจะตายได้นะคะเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยน้องโดยการนำน้องเนี่ยมาไว้ที่อุ่นๆก่อนนะคะนักเรียนถ้านักเรียนพบเห็นนะคะอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยนักเรียนขาสัตว์ปีกจะมีอยู่สี่ขาอ่ะฟังให้ดีนะเมื่อก่อนนะคะสัตว์ปีกจะมีอยู่สี่ขาอ่ะลองคิดดูนกมีสี่ขาไก่มีสี่ขาน่ากลัวนะคะนักเรียนเนาะแต่วิวัฒนาการของสัตว์ค่ะนักเรียนค่ะ มีกฎข้อหนึ่งของธรรมชาติบอกว่าอวัยวะไหนที่ไม่ได้ใช้มันจะหดสั้นลงนะคะนักเรียนอวัยวะไหนที่ไม่ได้ใช้มันจะหดสั้นลงนะคะนักเรียนเนาะเหมือนเช่นเดียวกันกับขาสองขาหน้านะคะของสัตว์ปีกนะคะในอดีตเนี่ยนะคะมันไม่ค่อยได้ใช้งานค่ะนะคะนักเรียนมันก็เลยหดสั้นลงนะคะสองขาหน้าจึงพัฒนาเป็นปีกอ่าฟังให้ดีนะคะนะคะบรรทัดที่สองนะคะสองขาหน้าพัฒนาเป็นปีกใต้ปีกจะมีถุงลมนะคะนักเรียนสองขาหน้าพัฒนาเป็นปีกใต้ปีกมีถุงลมทำถุงลมตัวนี้ทำให้สัตว์ปีกเป็นไงคะลูก บินได้นั่นเองนะคะทำให้สัตว์ปีกบินได้นั่นเองดังนั้นนะคะนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างเครื่องบินนะคะเขาใช้เวลายาวนานมากไปนั่งดูปีกนกนะคะนักเรียนไปนั่งดูว่าเอ๊ะทำไมนกมันถึงบินได้นะคะนักเรียนปรากฏว่าใต้ปีกนะคะของนกเนี่ยมีถุงลมอยู่ดังนั้นในเครื่องบินนะคะนักเรียนเนาะใต้ปีกเครื่องบินนะคะนักเรียนมันก็จะมีช่องลมเพื่อรับอากาศเข้าไปนะคะเตรียมพร้อมสำหรับการทะยานขึ้นสู่บนอากาศนั่นเองนะคะสัตว์ปีกลูกจะออกลูกเป็นไข่นะคะสัตว์ปีกจะออกลูกเป็นไข่นะคะและก็ไข่ของเขาก็จะมีเปลือกแข็งหุ้มด้วยนะคะไข่ของเขาจะมีเปลือกแข็งหุ้มด้วยสัตว์ปีกนะคะนักเรียนคุณครูเน้นย้ำว่าเขาจะมีขนเป็นแผงอันนี้เป็น keyword ที่ทำให้สัตว์ปีกแตกต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะนักเรียนเนาะทำให้สัตว์ปีกจะแตกต่างกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคือมีขนเป็นแผงนะคะนักเรียนโอเคเนาะ ต่อไปค่ะลูกเราลองไปดูสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะนักเรียนเนาะซึ่งเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทสุดท้ายเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังที่มีวิวัฒนาการสูงที่สุดนะคะมีวิวัฒนาการสูงที่สุดเป็นสัตว์เลือดอุ่นอย่างเช่นคนอย่างเช่นมนุษย์นะคะนักเรียนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีวิวัฒนาการสูงที่สุดเห็นไหมคะนักเรียนเนาะว่าลำตัวของเราจะมีขนเป็นเส้นแตกต่างนะลูกนะแตกต่างนะคะ อ่ะเมื่อกี้ขนเป็นแผงสัตว์ปีกขนเป็นแผงแต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนจะเป็นเส้นนักเรียนสังเกตดูขนที่แขนของนักเรียนนะคะจะเป็นเส้นนะนะคะถ้าขนหนูเป็นแผงนะคะนักเรียนแสดงว่าหนูไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหนูเป็นสัตว์ปีกนะคะนักเรียนไม่ได้นะคะเราจะต้องมีขนเป็นเส้นนะคะนักเรียนเนาะเราจะมีต่อมเหงื่อและต่อมน้ำนมค่ะซึ่งสัตว์ชนิดอื่นจะไม่มีนะคะนักเรียนเราจะมีต่อมเหงื่อและต่อมน้ำนมผู้ขาแล้วผู้ชายมีต่อมน้ำนมไหมคะนะคะผู้ชายมีอ่ามีนมแต่นะคะนักเรียนฮอร์โมนเพศชายจะไม่สามารถผลิตน้ำนมได้นะคะนักเรียนเนาะเพศหญิงนะคะอยู่ดีๆก็ไม่ไม่ใช่ว่าจะผลิตน้ำนมนะคะนักเรียนจะต้องมีลูกก่อนนะคะนักเรียนถึงต่อมน้ำนมถึงจะทำงานไปพร้อมๆกับฮอร์โมนนะคะนักเรียนเนาะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆนะคะเพศหญิงเนี่ยจะสร้างน้ำนมได้ไม่ใช่นะคะนักเรียนเนาะจะต้องรอให้มีลูกก่อนนะคะบางชนิดออกลูกเป็นตัวบางชนิดออกลูกเป็นไข่นะคะนักเรียนหาข้อสอบมักจะออกนะคะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีลักษณะที่แตกต่างนะคะจากเพื่อนดังนี้อ่ะดูแล้วจำนะลูกนะดูแล้วจำนะคะชนิดแรกค่ะลูกตุ่นปากเป็ด อ่าตุ่นปากเป็ดถ้าเราไม่คิดอะไรมากเราจะบอกว่าตุ่นปากเป็ดคือสัตว์สัตว์อะไร คือสัตว์อะไร หนูคิดว่ามันเป็นสัตว์อะไร
ลูกด้วยนมค่ะเลี้ยงลูกด้วยนม
อ่า อ่าถ้าครูไม่บอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหนูจะบอกว่ามันเป็นสัตว์ปีกเพราะว่ามันชื่อว่าตุ่นปากเป็ดมันคือเป็ดหนูจะหนูจะเข้าใจว่ามันคือพวกเดียวกันกับเป็ดซึ่งเป็นสัตว์ปีกใช่ไหมนักเรียนแต่ไม่ใช่นะคะนักเรียนตุ่นปากเป็ดนะคะนักเรียนเนาะจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ออกลูกเป็นไข่ฟังนะส่วนใหญ่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะจะต้องออกลูกเป็นตัวนะคะนักเรียนเนาะส่วนใหญ่แต่ตุ่นปากเป็ดนะคะจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ออกลูกเป็นไข่นะคะอันนี้เนี่ยถ้าใครจดได้ก็จดนะคะนักเรียนเพราะว่าเจ้าตุ่นปากเป็ดนี้ออกข้อสอบบ่อยมากนะคะนักเรียนโอเคต่อไปค่ะนักเรียนค่ะ ต่อไปอันนี้คือตัวกินมดอ่าเคยเห็นไหมคะอันนี้คือตัวกินมดนะลูกนะอ่าโอเคนะคะตัวกินมดก็ออกลูกเป็นไข่เหมือนกันนะคะนักเรียนอ่าตัวกินมดเห็นไหมคะนักเรียนว่าเขาจะมีอ่าลักษณะปากที่ค่อนข้างยาวนะคะนักเรียนเหมือนช้างนะคะเหมือนงวงช้างเพื่อที่เขานะคะจะเอาอ่าปากยาวๆของเขาเนี่ยนะคะนักเรียนเข้าไปในโพรงโพรงดินนะคะโพรงไม้แล้วไปดูดเอามดออกมาเพราะว่าเขาเป็นตัวกินมดนั่นเองนะคะนักเรียนแต่ลักษณะลำตัวของเขาจะคล้ายๆกับหมีเนาะนักเรียนหมีนะคะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะคะนักเรียนอันนี้คือตัวกินมดนะคะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ออกลูกเป็นไข่นะคะอ่ะโอเคต่อไปค่ะ จิงโจ้ อันนี้เคยเห็นไหมคะเคยเห็นไหมคะลูกเคยเห็นที่สวนสัตว์ใช่ไหมคะนักเรียนเนาะแต่สวนสัตว์บางที่ก็อ่าไม่ค่อยมีแล้วนะคะนักเรียนเนาะจิงโจ้นะคะนักเรียนลักษณะสำคัญของเขาก็คือมีกระเป๋าหน้าท้องนะคะอันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ
เคยค่ะ
อ่ะ โอเคแล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะคะนักเรียนก็คืออ่า โลมา วาฬโลมานะคะนักเรียนพวกนี้นะคะนักเรียนจะไม่ใช่ปลาแต่เขาจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
โอ้ไว้ก่อน
นะคะแล้วก็ค้างคาวค่ะลูกค้างคาวนะคะเดี๋ยวนะไม่ทราบว่ารูปภาพค้างคาวหายไปไหนค้างคาวนะคะนักเรียนก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค้างคาวไม่ใช่สัตว์ปีกนะคะอ่าเดี๋ยวครูเปิดให้ดูเนาะค้างคาวนะคะนักเรียนอ่าที่เขาบอกว่าเป็นอะไรนะนักเรียนจำได้ไหมตอนไวรัส โควิด สิบเก้า มาใหม่ๆที่มันเป็นวิดีโอที่คนจีนนะคะกินกินซุปค้างคาวอ่า
แล้วก็เคยได้ยินนะคะว่าค้างคาวเลี้ยงลูกด้วยนมอะค่ะเป็นเซเลบ
ใช่ใช่ อ่านะคะเนาะมีข่าวลือใช่ไหมนักเรียนอ่ะค้างคาวนะคะเราอย่าเข้าใจว่าน้องเป็นสัตว์ปีก น้องเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะลูกดูนมของน้องจิกปีกตรงนี้ค่ะลูกนะอ่าเล็กๆตรงนี้นี่คือนมของน้องนะคะนักเรียนเนาะดังนั้นถ้าเห็นข้อสอบข้อสอบชอบเอาค้างคาวมาหลอกข้อสอบชอบเอาตุ่นปากเป็ดมาหลอกนักเรียนและข้อสอบชอบเอาโลมามาหลอกนักเรียนซึ่งสิ่งที่ครูให้ดูต่างๆเหล่านี้นะคะนักเรียนเนาะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหมดเลยโดยเฉพาะค้างคาวหนูอย่าเข้าใจผิดว่าค้างคาวนะคะเป็นสัตว์ปีกในมีปีกก็จริงค่ะแต่เขามีต่อมน้ำนมดังนั้นนะคะค้างคาวจะอยู่ในประเภทของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมโอเคนะคะอันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดพิเศษที่เรามักจะเข้าใจผิดนะคะโอเคนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนงาน เนาะง่ายๆนะคะวันนี้วันนี้ไม่ไม่มีวิชาอื่นมาบูรณาการนะคะนักเรียนมีงานแค่วิชาเดียวนะคะมีงานชิ้นเดียววันนี้จะเป็นงาน แบบออนไลน์นะคะนักเรียนเป็นใบงานออนไลน์เนาะเดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ให้หลังจากที่นักเรียนส่งลิงก์นะคะอ่าหลังจากที่คุณครูส่งลิงก์เนาะนักเรียนคลิกเข้าไปก็จะเจอหน้านี้นะคะ อ่าคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าป
ออนไลน์
สี่ทับสามจะได้คะแนนเต็มจากการทำใบงานออนไลน์ของคุณครูเพราะว่าถ้าใครที่ตั้งใจฟังนะคะนักเรียนสามารถตอบได้แน่นอนห้าข้อนะคะนักเรียนเนาะ
ครูเอาใบงานออนไลน์ให้แล้ว
หลังจากที่ ค่ะหลังจากที่ทำใบงานเสร็จแล้วนะคะหนูอย่าลืมเขียนชื่อเขียนชั้นเขียนเลขที่นะลูกนะเพราะว่าเวลาที่นักเรียนไม่เขียนชื่อเขียนชั้นเขียนเลขที่เนี่ยมาคุณครูตามหาตัวยากค่ะเพราะว่ามันเป็นตัวหนังสือแบบพิมพ์นะคะไม่รู้เลยว่าเป็นของใครนะคะนักเรียนเนาะอ่ะอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยหลังจากที่ทำเสร็จนะคะนักเรียนหลังจากที่ทำเสร็จเนาะนักเรียนก็ไม่ต้องกดปุ่มสีฟ้านะคะนักเรียนสามารถ
ทำยังไงล่ะ
capture หน้าจอส่งลงในอัลบั้มได้เลยโอเคนะนะคะโอเคนะคะอ่ะ นะคะโอเควันนี้นะคะงานของเราก็มีแค่หนึ่งงานนะคะต่อไปเราลองมาดูนิดนึงเหลือใครบ้างที่ยังไม่ได้เช็คชื่อนะคะเหลือใครบ้างที่ยังไม่ได้เช็คชื่ออาทิตย์วันนี้อาทิตย์หายหายไปเลยนะคะหายไปกับกนกพร
แล้วก่อน
เนาะ ณัฐพงศ์กฤษณะนะคะนครินทร์แสนหลวงนครินทร์อาจหารเจ้าเดิมกนกพรเจ้าเดิมขวัญฤทัยยังไม่มานะคะกมลชนกนะคะนักเรียนที่เข้ามาแล้วชื่อของหนูไม่ขึ้นแถบสีเขียวหลังจากที่ออกห้องไปนักเรียนสามารถเข้าไปเช็คชื่อได้นะคะโอเคเนาะอ่าสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนนักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยหรือมีคำถามที่อยากถามคุณครูบ้างลูกเกี่ยวกับสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็ได้มีคำถามไหมคะ
ไม่ค่ะโอ้ป้าเปาเปานาย
มีไหมคะลูกนักเรียนคนไหนมีคำถามไหมคะมีไหมคะลูกไม่มีเนาะ
ป้าหนูเทอาหารให้แมวเลยเสียงดัง
อ่ะงั้นถ้าไม่มีคำถามแต่คุณครูขอถามนักเรียนดีกว่าคุณครูขอถามนักเรียนว่าอ่ากิ้งก่ากิ้งก่าไม่ใช่กิ้งกือนะกิ้งกือเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลังถ้ากิ้งกือกิ้งกือมีหรือไม่มีลูก
ไม่มีค่ะ
กิ้งกือไม่มีกระดูกสันหลังประเภทประเภท
ประเภทแมลงค่ะประเภทแมลงค่ะ
แมลง แมลงถูกต้องแต่ถ้าเป็นกิ้งก่าบ้างอ่าถ้าเป็นกิ้งก่าคุณครูถามว่ากิ้งก่าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทอะไรอ่าคิดให้ดีนะคิดให้ดีนะกิ้งก่าเคยเห็นกิ้งก่าใช่ไหมเคยเห็นกิ้งก่าเนาะอ่ากิ้งก่าที่เกาะอยู่บนต้นไม้นะคะ
เนี่ย
อ่า ลองคิดดูว่ากิ้งก่าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทอะไรเอ่ยประเภทอะไรคะประเภทอะไรลูก
เลื่อยคานครับ
สัตว์อะไรคะ
เลื่อยคาน เลื่อยคาน
สัตว์เลื้อยคลาน
อ่าเก่งมากสัตว์เลื้อยคลานนะคะสัตว์เลื้อยคลานต่อไปอ่าตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทอะไรตุ๊กแก
ประเภทแมลง
สัตว์อะไรคะลูก
สัตว์เลื้อยคลานครับ
เลื้อยคลานต่อไปซาลาแมนเดอร์หรือจิ้งจกน้ำ
อ๋อหนูก็นอนจะ
เป็นสัตว์อะไร
ประเภท
ประเภทอะไรคิดดีๆ
ประเภทปลาค่ะ
ประเภทอะไรคะ
ปลาค่ะ
ซาลาแมนเดอร์ประเภทอะไรลูก
ครึ่งบก
ปลาค่ะ
ปลาเหรอจริงเหรอใช่เหรอ
ไม่
อะไรมันเดอร์
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ครึ่งบกครึ่งน้ำถูกต้องนะคะครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วสุดท้ายสุดท้ายละอ่าม้าน้ำ
ปอม
ของสลาแมนเดอร์
ม้าน้ำเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังประเภทอะไรคะ
ปลา
ประเทศปลาค่ะ
ค่ะ
ปลานะคะ เก่งมากนะคะ โอเค ถ้าเก่งแบบนี้เราไปทำใบงานออนไลน์กันเลยนะคะ โอเคเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ
เอากันเลย
คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับนักเรียนที่เข้ามาทีหลัง นักเรียนที่ฟังไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถนะคะดูคลิปการสอนย้อนหลังของครูได้ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ YouTube นะคะ ค้นหาห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูทิพย์เลยนะคะ นักเรียนสามารถดูได้ทั้งหมดเลยทั้งป สี่ ป ห้า ป หก นะคะ อยากดูว่าพี่ป ห้า ป หก เขาเรียนอะไรกันคุณครูสอนอะไร นักเรียนสามารถไปดูได้เลย โอเคนะนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 บ๊ายบายค่ะ
สวัสดี